ครับ ตรงนี้คือโบสถ์ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน ที่มองเห็นนั้นคือเขาพระจันทร์สีน้ำเงินนะคะ เอาหินมาสร้างพระอะไรที่นี่ อ๋อ ตีกลอง จากบนวัดนะคะเมื่อกี้ ไปค่ะ เข้าไปข้างในกัน ไปค่ะ เข้าไปข้างในกันนะคะ เราถ่ายข้างในไม่ได้ เราถ่ายแค่นี้ พระทิเบตนะคะ วิวเมือง แชงกรีล่าถ่ายจากวัดลามะนะคะ อันนี้ก็มาถึงบริเวณวัดแล้ว ตรงนั้นคือหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงิน ก็บริเวณวัด เดี๋ยวจะมาหมุนกงล้อกันค่ะ สวดหมุนกงล้อกันค่ะ ครับหมุน
3 รอบครับ
จริงๆก็ จำมันนี้ไม่ได้แล้วก็สวดตามที่
เขาจะถ่ายรูปกันที่มุมนี้นะคะ
มันเห็นควันแป๊บนึงนะครับ
ควันเยอะหน่อย
โอเคครับหนึ่ง
อย่างควันเลยครับ
สอง
วัด ลามะนะคะ ที่แชงกรีล่าค่ะ นะคะ ที่วัดที่เราขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้ ภาพจากข้างล่าง ก็จะได้เห็น เต็มๆ เราจะได้เห็นกันเต็มๆ อันนี้บริเวณหน้าวิหารตรงนี้ที่เราถ้าเราจะเดินก็จะขึ้นจากตรงนี้นะคะ แต่เราเหมารถขึ้นไปก็เลยประหยัดแรงงานไม่ต้อง เดินนะคะ อันนี้บริเวณวัดค่ะบริเวณวัดของเราก็สั่นสะเทือนนิดนึงเพราะว่าเราอยู่บนรถนะคะ ชอบใจรถคันนี้มากเลย เล็กๆก็สามารถขายกาแฟได้ วัดลามาที่แชงกรีล่านะคะ เรากำลังเดินไปที่เมืองเก่าของแชงกรีล่านะคะ หรือชื่อเดิมว่าจงเตียน ตรงนั้นคือกงล้อ ให้ดูกันนะคะ ว่าเราจะขึ้นไปหมุนหรือไม่ เดินใกล้เข้ามานิดนึงแล้วนะคะ เมืองเก่าแชงกรีล่าใกล้เข้ามาอีกนิดสำหรับแชงกรีล่า อันนี้เป็นร้านค้าที่น่าจะทำขึ้นมาใหม่นะคะ ค่ะเดินนะคะเราก็เดินมาถึง กลางเมืองเก่าแชงกรีล่าหรือจงเตี้ยแล้วนะคะ อันนั้นถ้าอยากจะขึ้นไปหมุนกงล้อก็100 กว่าขั้นค่ะ อันนี้บริเวณจัตุรัสของเขา เดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปดูข้างในนะว่า เมืองเก่าของแชงกรีล่าจะเป็นยังไง อันนี้ไกด์เราค่ะน้องบอม หมาทิเบตครับ ตัวยังใหญ่ครับ เข้ามาในส่วนของข้างในนะคะ กงล้อนะคะ มองจากวัด ภายในตลาดเมืองเก่าแชงกรีล่าค่ะ ไม่ไหวจะขึ้นนะคะ ชมวิวอยู่ข้างล่างก็พอแล้ว วิวเมืองของ แชงกรีล่าอันนั้นตรงจัตุรัสนะคะถ่ายจากด้านบนลงไป บ้านเก่าๆตรงนั้นนิดหน่อยเอง เราก็เดินเข้ามาภายในเมืองเก่า แชงกรีล่าหรือตรงเซียแล้วนะคะ ก็ ดูก็ไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ร้านขายของค่ะ เมืองเก่าแชงกรีล่านะคะ มีสาวๆแต่งชุด ของ พื้นเมืองมาเดินเล่นในเมือง ค่ะ อันนี้ก็เป็นร้าน ขายของ แล้วก็แต่งร้านได้ สวย นะคะ นี่เราอยู่ข้างใน เห็นไหมเอ่ย แล้วก็หนูเติ้ล ครับมุมด้านในของเมืองเก่าต้า แชงกรีล่า Square Building เป็นทำด้วยไม้ทั้งนั้นเลย โอเค ครับ เมืองเก่าแชงกรีล่าค่ะ อันนี้เดินเข้ามาข้างในนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมที่ทำด้วยไม้ ทั้งหมด ไปค่ะหมดเวลาแล้ว ไปค่ะออกไปข้างนอกกัน ร้านวัฟเฟิลปากทางเข้าเมืองเก่าแชงกรีล่านะคะ อันนี้เรารอ วัฟเฟิลรสชาเขียวถั่วแดงกันอยู่ค่ะ เขาบอกว่า Every cup of milk tea has a story ทุกๆแก้วของชานมมี story หมดเลย
ออกจากแชงกรีล่าแล้วนะครับ
เจดีย์องค์ใหญ่ครอบองค์เล็กของแชงกรีล่า
เวลาเราเดินเข้ามาตรงนี้ก็ คือว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเรา มาถึงเข้าเมือง
ปากทางเข้าแชงกรี วิวภูเขาในแชงกรีล่านะคะ บนยอดเขาก็ยังพอมีหิมะอยู่บ้าง เมืองเนี้ยหนาวเย็นสบายดีค่ะ แต่แดดแรง อันนี้ถ่ายจากร้านอาหารนะคะ ได้อยู่สวย ได้แล้ว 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 แป๊บเดียวไม่นาน แป๊บเดียวค่ะ ร้านอาหารในแชงกรีล่านะคะ ร้านอาหารเหมือนอยู่ใน วิหารของวัดลามะเลยค่ะ นี่ค่ะ มีอันนี้ด้วยเนี่ย ธงของเขา นะคะ กลุ่มของเราและนี่เลย <laughs> ถ้วยชามอยู่นี่นะคะ อันนี้อาหารมื้อกลางวัน วิวเมืองแชงกรีล่านะคะ ที่เห็นไกลๆนั้นเป็น รถไฟความเร็วสูงค่ะ ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ จะมาจากคุนหมิงไปสู่แชงกรีล่าเลย วิวภูเขาก็สวยอยู่นะคะ ยอดเขาก็ยังพอมีหิมะปกคลุมอยู่บ้าง ยอดเขานี้ยังพอมีหิมะอยู่บ้างนะคะ ยอด ที่เห็นไกลๆมีหิมะปกคลุมบ้างยังพอมีหิมะนะคะ มีหิมะอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้สวยนะคะ ภูเขาถ้าเปิดเป็นฤดูหนาวก็คงจะมีหิมะ ต่างกับสวิสนะคะ ที่มีหิมะอยู่ตลอด อันนี้ก็ละลายลงบ้างแล้ว เหลืออยู่บนยอดเขา ดูต่อค่ะ ก็พอมีหิมะอยู่บ้างนะคะ ก็ไม่เห็นแล้ว ถึงช่องแคบเสือกระโจนแล้วนะคะ ไม่รู้เทือกเขาเดียวกันกับเทือกเขา หิมะมังกรหยกหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป ข้างในนี้นะคะ
นะฮะเขาตำแหน่งเป็นสี นะฮะ อย่างที่เรียนให้ทราบอะครับคือลงไปก็ประมาณเกือบ
ช่องแคบเสือกระโจน แชงกรีล่าฝั่งนี้แชงกรีล่าฝั่งนี้ ลี่เจียง ก็คงเป็นเส้นทางที่ ตรงนั้นนะคะ เสือกระโดดข้ามหรือว่า ไม่ก็ช่องนี้ค่ะไม่ช่องนั้นก็ช่องนี้แหละ นะคะ น้ำแรงแม่น้ำแยงซีเกียง แล้วก็ เขาหิมะตรงนั้นคือเทือกเขาหิมะมังกรหยกนะคะ เขามีบันไดเลื่อนลงไปหรือว่าลงไปก็วิวนี้ละค่ะไม่ต้องลงไปก็ได้ มีตั้ง70 หยวน350 บาทแล้วแค่ลงไป ใกล้ชิดเท่านั้นเองนะคะเราชมวิวอยู่ตรงนี้ก็โอเคแล้ว นั่นเองค่ะก็เป็นช่องแคบที่ภูเขาสองลูกแยกออกจากกันแล้วก็แม่น้ำไหลผ่าน นะคะแล้วเขาก็สร้างสตอรี่ขึ้นมาว่าเป็นช่องแคบที่เสือกระโจนข้ามนั่นเอง ยังอยู่ที่ช่องแคบเสือกระโจนนะคะ ตรงนี้จะแคบกว่า ตรง นู้น แต่ว่าวิวนู้นสวยกว่า ค่ะก็แม่น้ำ แยงซีเกียงไหลผ่านเทือกเขา แล้วก็เป็นช่องแคบๆระหว่างเทือกเขา สองลูก ค่ะตอนนี้เมื่อก่อนก็คงมีเสือแล้วค่ะ ไม่รู้เสือกระโจนหรือว่าคนที่เดินผ่านแถวนี้กระโจน แต่เขาก็เรียกว่าช่องแคบเสือกระโจน แม่น้ำแยงซีเกียง ในประเทศจีนนะคะ ที่เราเรียนมาก็คือแม่น้ำเหลืองนั่นเอง ตรงนี้เป็นส่วนที่เขาเรียกว่า ช่องแคบเสือกระโจน เมื่อก่อนนี้ เส้นทางเหล่านี้ผ่านภูเขานะคะจะเป็นเส้นทางที่ขนส่งใบชาจากทางคุนหมิง ต้าลี่ ลี่เจียง จนถึงแชงกรีล่า คนโบราณที่เขาเดิน ขนส่งชาก็ผ่านแถวนี้นะคะ ก็คงจะมาถึงบริเวณนี้ นะซึ่งเป็นช่องแคบ น้ำก็จะไหลจากตรงนู้นนะคะ ลงมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็คงจะเป็นส่วนที่แคบ มากๆนะคะ ไม่รู้ประวัติตำนานคงเป็นตำนานค่ะตำนานคืออะไร คงจะเป็นว่า เดินผ่านมาแถวนี้คนข้ามไปเสือกระโจนตาม หรือคนต่างหากที่กระโจนแล้วก็ บอกว่าเป็นช่องที่เสือกระโจนเนื่องจากมันแคบก็ต้องใช้ความสามารถอย่างสูงนะคะแคบนิดเดียวแต่น้ำแรงถ้าพลาดไปก็คงจะอันตรายน่าดู นะคะวิวสวยค่ะ มีบันไดเลื่อนลงไปนะคะแต่เราไม่ลง70 หยวนดูวิวบนนี้สวยอยู่โอเค จุดชมวิวโค้งแรกแม่น้ำแยงซีเกียงนะคะ มองขึ้นไปด้านบน ยังเห็นเทือกเขาอยู่ค่ะ ส่วนในนี้ เนื่องจากประเทศจีนเพิ่งเปิดนะคะ ก็เลยเงียบค่ะไม่มีคน จุดแรกแม่น้ำแยงซีเกียงค่ะ ก็ชมวิวสวยๆตอนนี้ยังไม่ใช่หน้าฤดูฝนนะคะน้ำแห้งนิดหน่อยไม่นิดหน่อยค่ะน้ำแห้งเยอะเลย ค่ะหนูเติ้ลซื้อถั่ว เจรจากันใหม่สิ <laughs> รู้เรื่องหรือยังถั่วกี่บาท
โอเคจบ
นี่
เขาน่าจะเหงาเขาตาม
又没有了，没有了，让的给我
你要来吗？
来，
你来来，
哎好。
我这里啊还要做什么东西啊？很多啊，不能
ตกลงถั่วนี้ 10 หยวนนะคะ
跑回来啊。
ค่ะระหว่างทางที่จะไปลี่เจียง ตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ชาวสวนชาวนาเขายังทำงานอยู่เลยค่ะ ก็คงหลบแดดแล้วนะคะตอนนี้มืดช้า2 ทุ่มยังไม่มืดเลยตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วยังสว่างอยู่เลยค่ะ ค่ะชมความงาม แดดตอนทุ่มหนึ่งนะคะ ก็ ทำให้ภูเขาสว่างได้ และที่สำคัญก็คือในทุ่งนาเขายังมีคนทำงานอยู่เลยเราก็เดินทางถึงเมืองต้าลี่นะคะต้าลี่นะคะ คืนนี้เราจะนอนกันที่ ต้าลี่ เมืองที่มีทะเลสาบ แสงแดดแล้วก็ลมแรงค่ะ